มาแล้วค่ะ Mazda สอง ใครที่กำลังหาอยู่เครื่องดีเซลวันนี้นะคะกฤษฎากู๊ดคาร์มีเข้ามาแล้วมานำเสนอลูกค้านี่เลยนะคะ จะเป็นคันไหนไปไม่ได้นอกจากคันนี้ Mazda สอง ค่ะ เครื่อง หนึ่งจุดห้า ปี สองพันสิบเจ็ด ตัว XD High Plus L นะคะ คันนี้ได้เข้ามาเพิ่งได้เข้ามาแล้วก็มาไลฟ์สดให้ลูกค้าดูเลย สีสวยมากสีดำสีเดิมทั้งคัน คันนี้ได้มาแบบเดิมๆ แต่ว่าออปชั่นของเขาไม่ต้องพูดถึงนะคะ ใน Mazda สอง เขาให้มาเยอะอยู่แล้วแล้วคันนี้นะคะ ได้ชุดแต่งรอบคันจากศูนย์มาด้วย นี่เลย Mazda สองโฉบเฉี่ยวสไตล์ของเขาประมาณนี้นะคะ โลโก้นะเห็นชัดเจนนะคะเอ่อจะเป็นโครเมียมด้านหน้านะคะ ส่วนด้านล่างของเขาเนี่ยตรงนี้มันจะเป็นสีดำ piano black นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นคาดโครเมียมมาเนาะสีดำดุดันเข้ากับสีตัวรถของเขานะ แต่ว่ามีความเงาเงาแวบๆนะอยู่ตรงด้านหน้านะ เพื่อให้มันหล่อแล้วก็เท่มากขึ้น เรามาดูนี่บ้างดีกว่าค่ะ ในส่วนของล้อของเขานะคะ แม็กลายใหม่แล้วนะ อันนี้ได้มาเป็นแม็กลายใหม่เดิมๆของศูนย์นะคะ มาพร้อมกับแม็กขอบ สิบหก นะคะยางปีใหม่พร้อมใช้งานเลย คันนี้ได้ไปคือบอกเลยว่าตอบโจทย์ลูกค้าที่หารถ Mazda สอง ออปชั่นเกินราคา แล้วก็ที่สำคัญ Mazda คันนี้นะคะ ลูกค้าประหยัดไปหลายแสนเลยนะคะ เพราะว่าคันนี้ของเราเปิดอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท จัดไฟแนนซ์ได้เต็มกู้ได้เกินรับเรทดอกเบี้ยพิเศษนะคะ ลูกค้าผ่อนสบายๆแบบจัดเต็มฟรีดาวน์อยู่ที่ประมาณ หกพัน บาทบวกลบนะ สบายกว่านี้ไม่มีอีกแล้วอ่ะดูกระจกบ้างดีกว่านะคะ ก็สีเดียวกันสีดำสีเดียวกันกับสีตัวรถนะคะ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะ ส่วนด้านบนตรงนี้นะคะ เป็นกันสาดเดิมๆของศูนย์เขาเองนะคะ ติดมาของ Mazda เขานะ ส่วนตัวจับสีดำสีเดียวกันกับสีตัวรถเหมือนกัน แล้วก็จะมี keyless ด้วยนะคะสองฝั่งนะ ดูด้านหลังกันบ้างดีกว่าด้านหลัง Mazda สอง คันนี้นะคะ เป็นโฉมซีดานสี่ประตูนะคะ นี่เลยโลโก้อยู่ครบทุกจุดนะคะ ตัว Skyactiv D ไฟโฉบเฉี่ยวของเขานะ แล้วก็จะมีนี่ชุดแต่งของเขานะคะ ด้านล่างก็จะมีท่อสองท่อตรงนี้ แล้วก็จะมีจุดรักษาความปลอดภัยนะคะ สี่ จุดของเขาที่ให้มานะ เป็นเซ็นเซอร์นะคะ ตัวเปิดด้านหลังนะคะ ก็เปิดจากรีโมทก็ได้นะคะ หรือว่าจะเปิดจากตัวรถได้เลย ที่สำคัญนะเขามีกล้องมองหลังมาให้ด้วยค่ะ ดูด้านในกันบ้างดีกว่านะคะ ด้านในด้านท้ายนะ คือไม่เก่าไม่โทรมนะคะ ส่วนด้านล่างก็จะมียางอะไหล่แม่แรงนะคะ อยู่ครบได้มาครบเลยนะคะ แล้วก็จะมีที่พับเบาะเนาะ อันนี้สองฝั่งนะคะ ก็ดึงแล้วพับเบาะด้านหลังได้เลย เดี๋ยวพาไปดูด้านในดีกว่าว่าออปชั่นเขามีอะไรบ้างไปชมกันค่ะปะนี่เลยนะคะ คันนี้ได้เป็นตัว XD High Plus นะคะ ก็เรียกได้ว่ามันจะเป็นตัวท็อปขึ้นมาแล้ว ออปชั่นเขาจะค่อนข้างเยอะเลยนะ แต่ว่าเราดูตั้งแต่แผงประตูมาเลยดีกว่าค่ะ คือไม่มีริ้วรอยและที่สำคัญสีเขาสวยมากเลยนะ ตัวเขาเรียกว่าอะไร soft touch ที่เป็นหนังอะค่ะ อันนี้มันจะออกสี ดำๆแต่ว่าโดนแดดเมื่อกี้มันออกน้ำตาลน้ำตาลหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ แล้วก็คาดด้วยด้ายสีเทานะ สีเทาสีขาวประมาณนี้นะคะ เรามาดูในส่วนของคอนโซลหน้ากันบ้างดีกว่าค่ะ ตรงนี้ก็เป็น soft touch หนังสีเดียวกันกับตรงแผงประตูนะคะ เหมือนกันจอเดิมจากศูนย์นะคะ อันนี้ก็ touch screen ได้ด้วยนะคะ หรือว่าลูกค้าจะนี่เลือกปรับตรงนี้ได้เลยนะคะ จอย controller นะอันนี้ก็ใช้งานได้ปกติแล้วก็จะมีฟังก์ชันตรงนี้นะคะ ลูกค้าเลือกเล่นได้เลยนะคะ แล้วก็ฟังเพลงเนาะเพิ่มเสียงลดเสียงตรงนี้ได้เลยนะคะ นี่เลยนะคะที่อยากโชว์นี่ตัวแต่งนะคะที่เขาแต่งมาจากศูนย์เลยนะนี่มันเป็นของมาสด้าเองเลยนะคะเขาแต่งมาเนาะเครื่องดีเซลแหละแน่นอนว่าก็ขับสนุกเนาะเขาก็นี่ดีไซน์มีของเล่นของแถมอะไรให้มา อันนี้ก็ได้ติดรถไปเลยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องไปแต่งเติมอะไรเพิ่มแล้วนะพาไปดูด้านหลังบ้างดีกว่าค่ะว่าเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันค่ะปะ เรามาดูด้านหลังกันบ้างดีกว่านะคะ ก็เรียกได้ว่านั่งสบายนะ ไม่ได้อึดอัดจนเกินไปนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้เป็นรถที่เล็กขนาดนั้นนะ ในส่วนของตัว body รถของเขาก็ค่อนข้างยาวเหมือนกันขาไม่ติดหัวไม่ชน อันนี้ถือว่าโอเครถเขาสภาพค่อนข้างจะเรียบร้อยเลยนะคะ ลูกค้าโทรเข้ามาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สอง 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 ศูนย์ สาม นะ หรือว่าจะเข้ามาชมก็ได้นะที่โชว์รูมของเราตั้งอยู่ที่ถนนกาญจนาภิเษกบางแค เราอยู่ในสมาคมเต็นท์รถนะคะ ตอนนี้มีรถให้เลือกมากกว่า เจ็ดร้อย คันแล้วนะคะ มีทุก segment เลย หรือว่าถ้าหารถ Mazda สองไม่ว่าจะเป็นเครื่องดีเซลหรือเบนซินนะคะ ตอนนี้เรามีให้เลือกกว่า สิบ กว่าคันแล้วนะ มีตั้งแต่ปีใหม่ๆขึ้นมาเลยนะ ปี สิบหก สิบเจ็ด ไล่มาจนถึงโฉมปัจจุบันก็มี หรือว่าใครที่ดูคลิปนี้อยู่ทิ้งเบอร์โทรไว้ก็ได้นะคะ ใต้คอมเมนต์เนาะเดี๋ยวจะมีนะคะแอดมินเข้าไปตอบทันทีเลยสำหรับวันนี้ฝากคันนี้ไว้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย